มาถึงข้อ 11 แล้วนะคะ ข้อ 11 ถึงข้อ 20 เนี่ยจะเป็นข้อละ 1 คะแนน ก็คือคะแนนจะเพิ่มขึ้น แน่นอนว่าระดับความยากก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนตั้งใจคิดคำนวณให้แม่นนะ ข้อ 11 นะคะจำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่าง 200 กับ 500 ที่หารด้วย 7 ลงตัวมีทั้งหมดกี่จำนวน ข้อนี้นะคะเป็นเรื่องที่สามารถใช้ความรู้ได้หลาย ๆ เรื่องในการทำและหาคำตอบ แต่เราจะมาลองใช้เริ่มต้นจากเรื่องลำดับที่เรากำลังเรียนอยู่นะคะ ถ้าเราจะใช้เรื่องลำดับสังเกตว่าการที่มันจะหารด้วย 7 ลงตัว ถ้าเริ่มตั้งแต่แรกเลยก็จะเป็นการท่องสูตรคูณแม่ 7 7 1 7 7 2 14 7 3 21 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ จะเห็นว่ามันมีผลต่างร่วมอยู่ที่ 7 d ของเราเท่ากับ 7 อย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องการจำนวนที่อยู่ระหว่าง 200 กับ 500 หมายความว่าเราต้องมาหาตัวแรกกับตัวสุดท้ายที่อยู่ระหว่างหา 200 กับ 500 ของเราให้ได้นะคะมาเริ่มที่ 200 เราจะมาหาจำนวนที่อยู่ระหว่าง 200 กับ 500 ที่หารได้ 7 ลงตัวเราก็ใช้การตั้งหารได้นะคะ 200 หารด้วย 7 เนาะ 7 2 14 เหลือ 6 ดึง 0 นะ 7 8 5 16 นะคะ เหลือ 4 28 กว่าๆแต่ถ้าเราเอา 28 คูณ 7 เลยจะได้ไม่ถึง 200 นะ เพราะฉะนั้นเราจะมาหาตัวแรกโดยการเอา 29 คูณ 7 นะคะ 7 9 63 7 2 14 เป็น 203 จะได้ตัวแรกก็คือ 203 นะคะ a 1เท่ากับ 203 แน่นอน d ของเราเท่ากับ 7 นะ ต่อไป an นะคะ an คิดเหมือนเดิม เอา 1 เอาตัวมากสุดก็คือ 500 หารด้วย 7 7 7 49 เหลือ 1 7 1 7 นะคะ ตัวนี้ถ้าเราปัดขึ้นมันจะเกิน 500 เพราะฉะนั้นเราจะใช้ 71 มาคูณเลย 7 1 เป็น 7 1 เป็น 7 7 7 49 ก็คือ 497 นะคะทีนี้จะหา n เท่ากับเท่าไหร่ก็คืออยากรู้ว่าจาก a 1ไปถึง an จาก 203 ไปถึง 497 เนี่ย มันมีทั้งหมดกี่พจน์ วิธีการนะคะ เราก็มาแทนค่าในสูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d ได้ว่า 497 เท่ากับ 203 บวก n ลบ 1 d เท่ากับ 7 นะคะ เพราะฉะนั้นย้ายข้างแก้สมการนะคะ 497 ลบ 203 เนาะ เท่ากับ n ลบ 1 คูณกับ 7 497 ลบด้วย 203 นะคะ ได้ 494 ไม่ใช่ ได้ 294 นะคะ ย้าย 7 มาหาร n ลบ 1 7 4 28 7 2 14 ได้ออกมาเป็น 42 เนาะ เพราะฉะนั้น n เดียวนะคะ ก็ 42 บวก 1 เท่ากับ 43 นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ตอบ 43 นะ ทีนี้นะคะ ครูก็มีวิธีการง่ายๆนะคะ ที่จะมาให้เราคิดอีกแบบหนึ่งนะ โดยที่ไม่ต้องใช้เรื่องลำดับ วิธีการนั้นคืออะไรนะคะ กรณีที่มันเป็นถามว่าหารด้วย 7 หารด้วย 6 หารด้วย 5 ลงตัวอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราตั้งหารเหมือนเดิม ตัวแรกได้ 71 ตัวน้อย ตัวมากได้ 71 ตัวน้อยได้ 28 นะคะ นักเรียนเอามาลบกันเลยค่ะ 71 ลบด้วย 28 ได้เท่ากับ 43 นะคะ ตัวนี้โดยไม่ต้องสนใจว่าเศษมันเป็นเท่าไหร่นะคะ เศษปัดทิ้งทั้งหมดเลยนะ ได้คำตอบเหมือนกันนะคะ